นาทีใช่ไหม
เออเนี่ยร้านข้างหน้าเลยร้านข้างหน้าเลยเนี่ย
พี่เวสพี่
เล่นร้านข้างหน้าพี่เวทเล่นร้านข้างหน้า
เอ้ยเนี่ย
ครับผม
ให้พี่ดาบโทรถามดิ
เอ้า
เอาผมไปขอโทษพี่แจ็คกันดิพี่
บอกพี่ดาบหน่อยให้พี่ดาบพาไป ให้พี่ดาบพาไปก็ได้
อะไรมึงเป็นไรของมึงเนี่ย
บอกพี่ชาย
เฮ้ยไม่มึงอะมึงต่อต่อหน้าพี่มัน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 
เจอพี่ดาพี่
เออ
มันเก็บอาการนะต่อหน้าพี่อะ
ข่าวไหมไอ้สุวัสดิ์
พี่เวท
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ใจเย็น
ลงก่อนจะซ่อม
ไอ้สุวัสดิ์ข่าวไหม
เอาผมไปขอโทษพี่แจ็คหน่อยพี่
ขอโทษเรื่องอะไรมึงนึกคำพูดยัง
นึกแล้วพี่
นึกอะไร
ซ้อมซ้อมยัง ซ้อมยัง
เดี๋ยวผมไปพูดหน้ากระจกห้องน้ำก่อนพี่
เนี่ยเอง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 
เอาติดตลกนะติดตลกนะเอ้ยรถรถมาซ่อมยังวะ
เออเออเนี่ยเนี่ย ซ้อมแล้ว
ซ่อมแล้ว
เฮ้ยเองเนี่ยขึ้นเสียงเอาขึ้นเสียง
เอามึงเป็นไร
บอกบอกไง
เอาเสียงเหมือนงุนหงิดแต่เมื่อกี้
ร้านไหนนี่พี่
เลย ข้างหลังนี่ไงพี่
ร้านข้างหลังไง
สี่ทุ่มไม่มีร้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อกูจะรู้ไหมก็เพื่อนเขาบอกว่ามีร้าน
ไม่บอกเขาไงบอกพี่ดับ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้ซวย
บ่าจ้า
เนี่ยถ้ามึงสะอึกสะอื้นนะมึงไปมึง มึงโดนอีกมึงต้องทำตัว
ไม่
ตัวให้ดีๆก่อน
ไม่มีหรอกเศษสะอื้นนะ
โอ้โห
ไหนซ้อมดิไหนซ้อมดิ
ซ้อมไงพี่เอ้ย
อ่ะก็ก็อ่าสมมุติเองเดินเข้าไปพี่แจ๊คครับ อ่าแล้วเองจะพูดอะไร
ร้าน ริมเล
ผมนึกไว้อยู่
มีมีสี่ทุ่มด้วยเหรอ
แบบคิดมาเรื่อยๆมันเข้ามาในหัวเรื่อย
อะไรนะก็สี่ทุ่มเนี่ยอีกสองนาทีอะ
อ่ะไหนเองลองลองพูดออกมาก่อนไหมเองลองพูดออกมาก่อนไหม
โอเคมีใช่ไหมพี่มีใช่ปะ
ไม่ใช่มันไม่มีหรอมันจะรี
ๆผมกลัวมันจะพูดไม่เหมือนเดิมเลยผมคิดไว้แล้วอะ
มีปะวะจำไม่ได้วะ
มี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  มีหมดไหมเหรอเป๊ะมีหมดนี่
โอเคโอเค
เราคนมากับกูหายหมดเลย
เอาสรุปยังไงเนี่ยไอ้ซวย
ไม่ เป็นเรื่องอะไร
อะไรนะ
ไม่ถึงอะไรพี่
ไม่มึงจะไปขอโทษเขาเรื่องอะไร
ก็ขอโทษไงเรื่องที่ผมติดเล่นอะไรพวกเนี้ยแบบว่าไปทำอะไร นอกเหนือคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
แล้วไงต่อ
ตอนแรกผม ตอนแรกผมคิดผมไปพูดในเหตุผลที่ผมออกไปทำตรงนั้นไง
เหตุผลอะไรมึง
ให้เขาเข้าใจแล้วตอนแรกผมไม่รู้ไงก็เห็นพี่ๆเขาบอกให้ออกไปทำผมก็เลยออกไปทำ ตอนแรกผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็บอกให้ผมออกไปทำ
ไม่รู้มึงแล้ววะ
แต่ถ้าเองไม่ทำมันก็จบใช่ไหมเองก็ต้องบอกด้วยแต่
ใช่
ก็ความผิดมึงเองถ้ามึงไม่ทำมันมันก็ไม่มีอะไร
ใช่ ใช่
ไหนแล้วมึงรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้ไงก็เลย
มีเข็มทิศไหม
เอามึงมึงก็
ถามพี่ไง
มีเข็มทิศไหม
ต้องตามหาดิ
ไม่ไงพี่คนขับรถอะ
เอาก็เอามึงก็ต้องตามหาดิ
ได้ผมไปถามคนนู้นก่อน
โอ้เขาคงรู้อะ
ถ้ามีแล้วมั้งมันไม่ขึ้นเหรอ
โอ้ยพี่ดาวต้องรู้ เรียกพี่ดาวเรียกว่ามานี่หน่อยพี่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 ผัด
นี่มันไม่มีมันไม่มีแล้วนะ
ไอ้ซวยมาร้องไห้ทำไมไอ้ซวย
เนี่ยพี่ดับอยู่นี่พี่
ว่าไง
พี่นี่ร้องไห้เฉยเลยสัส
ซวยมาร้องไห้ทำไมเนี่ย
นี่ไงให้ให้เวทโทรหาดิเวทโทรหาพี่แจ็คดิ
ไม่โทรโทรเองดิโทรเอง
ไอ้ซวยโทรไปซวยอีก
สไปโซอีก
เลย โทรเองเลยไอ้ซวย
เออข้อความก็ได้ข้อความก็ได้
เออไอ้ซวยโทรดิอ่ะซวยโทรดิแต่เขาไล่มันอยู่นะเขาบอกเอามันไปไกลต้นตีนกู
คือมึงไม่ได้ซวยธรรมดาไงโคตรซวยไงประเด็นเลย
เอางี้เอาให้ให้นี่ดีกว่าสุพัฒน์
สวัสดีเออ
เจ็ดหนึ่งแปดสี่แปด
ไว้ไว้ก่อนพี่ผมไว้ก่อนเลยผมไม่เอานะพี่ผมกลัว
กลัวแล้วพัดกลัวแล้วน้อง
โอ้โหเสียวอะพี่ไม่กล้าคุยด้วยไว้ด้วย
เสียวแล้วเสียวเลยเสียวเลยอ่ะ
รออะไรพี่เดี๋ยวโดน
สุพัฒน์เองอ่ะเองช่วยซวยหน่อยได้ไหม
โอ้อยากช่วยก็อยากผมก็ไม่อยากซวยด้วย
โอ้โห
สุพัฒน์โทรที่เจ็ดหนึ่งแปดสี่แปด
เอางี้เดี๋ยวกูโทรให้โอเคป่ะสวย
อ่าอ๋อ
อ่ะ เฮ้ยกัดด้วยกัดลูกรักพี่แจ็คเนี่ยกัดโทรดิ กัด
การนี้แล้วเหรอ
เออโทรดิ
ให้โทรแล้วพูดว่าอะไรไอ้ไอ้ซวย
นี่ไงกัดตัวไง เดี๋ยวไว้ก่อนเลยกัดตัว
ไอ้ซวยให้โทรแล้วบอกว่าอะไร
ถามเขาให้เขาอยู่ไหน
เขาถามว่ามีอะไรอ่ะ
บอกว่าผมจะไปขอโทษก็ได้
เอ้ยบอกเอ้ยเองก็บอกว่าเองอยากมีมีอะไรคุยด้วยเอ้ยเอ้ยเออขอโทษนั่นแหละขอโทษนั่นแหละ
เออประมาณนั้นแหละพี่
เอางี้มึงมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนมึงออกมึงถึงจะกลับเข้าแก๊งได้ทำอะไรรีบทำ
ก็นั่งไงพวกพี่จะช่วยหน่อยสิพี่โทรให้หน่อยพี่
พรุ่งนี้ไม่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 เอาเอางี้ดีกว่า
ไม่ได้อะ
เอางี้ดีกว่าหลังหลังรีเข้ามาอยู่แล้วพี่แจ็คอะ
เอางี้พี่เห็นว่าเอง มีพี่ชายพี่โทนี่เหมือนกูเดี๋ยวกูนี่ฮะ
เออ
กูว่าเขาไม่อยู่แล้ววะ
ไอ้ซวยมันจะร้องไห้ทำไมซวย
น่าจะไม่ไม่ไม่อาอาจจะเหม่อพี่อาจจะเหม่ออยู่ถ้าถาม
เออไม่เป็นไรพี่เอ้ย
กูว่าหลังรีอะเขาถึงมา supply อะไอ้ซวย
หลังรีน้องหลังรีเลย
มึงมึงไปรอ supply อะหลังรีโอเคปะเขาไปอยู่แล้ว
เออเอางี้เดี๋ยว supply เดี๋ยว supply กูกูให้มึงเล่นแค่เอาซวยมึงเล่นแทนกู
ใช่ supply มึงไปรอเขาตรงนั้นอะตรง
เดี๋ยวจะเชื่อ
ที่ของเราอะ
ไม่เดี๋ยวให้มันเล่นเลยเดี๋ยวให้มันโชว์ผลงานเอ้ยมันเล่นไม่ได้ด้วยว่ะกูลืมไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในแก๊ง
มันจะเล่นได้ไงมันไม่มีแก๊ง
เออมึงรอเขาตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปใช่
supply อะรอตรงบันไดอะ ตรงที่ซ่อมรถอะ
เอาเลย
เองก็บอกว่าพี่แจ๊คครับผมอยากมีเมียแบบว่า
ฮะ พี่ขุดปะเนี่ยพี่พี่แฟรงค์
อ๋อขอโทษขอโทษดิ
<laughs>
<laughs>
มึงหายซึกสะอื้นยัง
หายแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยมึงมีอาการไหมมึงมีอาการมันยังไม่หายเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรพี่หายแล้วพี่หาย
ตา ตรง
เนี่ยเนี่ย
แล้ว
ตรงนี้ตาแดงอยู่นะตรงเนี้ย
หายแล้วพี่หายแล้วอะไรไม่มีหรอก
<laughs> ไปล้างหน้าล้างตาก่อนไหม
ไม่
น้ำมูกเต็มเลย
ไม่เป็นหวัดเป็นหวัดป่วยหลายวันแล้ว
<laughs>
ยังไม่หาย เป็นหวัดเฉยๆแหละ
เอ้ยแปลว่าพี่ซึ้งนะเนี่ย
เขาไปไหนกันวะ ฮะ
มันจะรีแล้วพี่อีกเจ็ดนาทีก็ขึ้นเวลารีแล้ว
ไปรีของไหมมีใครไอ้นี่ของปะ ไอ้พัดถามดิเขาอยู่ไหนกันพัด
มีแค่พี่ดาบคนเดียวเนี่ยพี่
ถามดิอยู่ไหน
เขาตอมอกันแล้วป่ะพี่ พี่ดาบทำอะไรอะพี่ดาบพี่
เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยตอนหน่อย
อ๋อเปล่าครับพี่เปล่าพี่
ไปไหมไปไหม
อ้าวผมนั่งอยู่บนรถสิ่งอยู่เนี่ยครับพี่เด็ก หลังเรียนนั้นมันเลิกกี่โมงฮะ
สุภัสพี่ชายพี่ชายเองมาหาเนี่ยอยู่ที่แลนด์เนี่ย
ใครเนี่ยพี่ขอทราบชื่อ
คนที่ชื่อมาดี
พาพี่มาดีมาเหรอพี่
เฮ้ย ไปหาพี่มาดีกันไป
อ๋อเขาบอกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาไปแล้ว
พี่มาดีมารายงาน
ไว้พี่
ไอ้ยบอกเขาจะเพิ่งไป
อ่ะแฟนเขาคนที่พาไปฟาร์มวันนั้นนะไอ้สุภัส
บอกเขาจะเพิ่งไป
โอเคพี่ บอกพี่มาดีหน่อยพี่อย่าเพิ่งไปนะพี่จะถึง
พี่มาดีมารายงานสถานการณ์
เอาเก่าอ่ะนี่เอาพาตรงนี้
เอาเฮ้ยเอากดผิด
ไหนนี่พี่ดาพี่
เขาบอกว่าให้ไปรอที่แลนด์
อ๋อได้ครับพี่
ได้สุวัสดิ์คันใหญ่ๆอะ
เฮ้ยพี่มาดีมาแล้ว
ว่าไงครับบอส
อะไรสุวัสดิ์
ไหนรายงานอะไรเนี่ย
พี่เปลี่ยนเสื้อเฉย
อ้าว
ได้เรื่องยังเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยเงียบกริบเลย
ลุงไม่มาเหรอ
เออเซิร์ฟเจอรีด้วยก็เลยเดี๋ยวรอดูหลังเรียน
อ๋อไม่เป็นไรพี่
อาจจะไม่มาเพราะจะสี่เพราะมันสี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เป็นไปได้ห้าทุ่มเขาก็มา
วันนี้วันอะไรเนี่ยพี่
วันนี้วันอาทิตย์
มาวันนี้ลุงมา
รู้ได้ไง
เขาไม่หยุดหรอก
เอ็งทักไปเอ็งทักไปถามไป
ทักไปก็โดนดิพี่ไม่เอาหรอก
เทคทักเฟซเลย เขาชื่ออะไรนะเฟซเขาอ่ะ เอ็งรู้ไหมเนี่ยสุวัสดิ์
ผมเล่นแค่ไอซีอย่าเลย
อืมเอ็งก็ต้องรู้ไว้ติดต่อหัวหน้าแก๊งหน่อยเว้ย เขาชื่อ เอ็งต้องมีนะ
โอ้ไม่กล้าลุงอยู่แถวผมเลยอะไม่เอาพี่
ต้องมีไว้ติดต่อหน่อยนะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อนพี่ใส่เสื้อเท่ๆพี่ไปละ
เจอกันเฮียหาสาวดิ
เจอกัน
แล้วมึงไงเนี่ยไอ้ซวยหลังดีนะ
เอาไป มีปัญหาแล้ว ผมไม่มีอะไรทำเลยนะครับไม่รู้ทำไง
เป็นไรมึงเป็นไรมึง
ก็ ก็
มึงเป็นไรเนี่ย
เหงา
เหงาอะไร พูดไปเรื่อยเว้ยตอนนี้มึงพูดไปเรื่อยเว้ยตอนเนี้ย
ไม่มันเหงาจริง
เหงาอะไร
ไม่รู้จะขึ้นกับใคร
นะสมมุติไอ้ไอ้สุภัสเป็นพี่แจ็คดิมึงทำไง
โอ้โห
โอ้ยล้อเลียนเขาผมกลัวโดนว่ะผมผมไม่เป็น
ไม่กูจะดูสถานะกูกูจะดูมัน
เออดูผมมา
นะเออมึงมึงจะทำไง
เออพี่พี่แจ็คครับพี่พี่แจ็คพี่แจ็คครับ
<laughs>
โอ้ไม่ไม่ไม่ผ่านละไม่ผ่าน
พี่แจ็ค
ผมไม่ตอบ
ละ
พี่แจ็คครับ
ผมไม่ตอบผมไม่พูดอะไรเลยพี่พูดมาเลยผมไม่ตอบ
ถ้า มึงเรียกเรียกหลายพี่แจ็คเกินอ่ะเขาน่ะไม่น่าตอบมึงอ่ะ
เออ
เขาน่าจะรำคาญ
ใช่เหรออ๋อพี่อ่านเกมค้างพี่เป็นพี่แจ็คให้ผมหน่อยพี่พี่แฟง
แต่ให้พี่แฟรงค์อะพี่แฟรงค์เขารู้
เออพี่แฟงพี่
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
เยอะ
แจ็คให้หน่อย
ไม่เอา
<laughs> พี่แจ็คให้ผมหน่อย
เขาแลดูรู้เยอะให้เขาทำไง
ไม่เอาไม่เอา
เออ อ่ะคือใครเนี่ย
เอางี้พี่พี่ขอเป็นพี่ได้ไหมแต่ว่าถ้าพี่จะคิดว่าถ้าถ้าพูดแบบไหนจะไม่ผ่านเอาไหม อันนี้พูดมาเนี่ยเอ่อ ก็คือตามตามตามอันนี้จริงเลยเองมีเวลาแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยก่อนที่พี่ก่อนที่พี่แจ็คจะเดินหนี อ่าแบบนี้เขาเดินหนีไปไกลๆกูป่ะอย่างเงี้ย เหมือนที่เองโดนไล่อ่ะ
คือว่าเหมือนติดเล่นเนอะพี่เดี๋ยวค่อยก็ได้
อ้าวเป็นไรเนี่ยมันจะร้องไห้ทำไมวะ
<laughs>
มันร้องไห้ไปเนี่ยไอ้ซวย
เปล่าเปล่าพี่
ขี้มูกมันติดจมูกเว้ยมันดูก็ออก
ไม่เป็นหวาดเป็นหวาดมาหลายวันแล้วถามพี่ดาบได้
เอาแล้วที่พี่ร้องไห้นี่พี่โดนไล่ออกแก๊งเหรอเว้ย
ไม่ถามผมเป็นหวาดใช่พี่
เนี่ยโดนไล่ออกแก๊งเหรอ
ผมถามพี่ดาพี่ดาบอกให้ผมไปหาถามพี่แก๊กอะผมก็ไม่กล้าไปถาม
อ้าวเฮ้ย มึงไปทำอะไรมาเนี่ยโดนไล่ออกแล้ว
โดนเขาสั่งให้ไปทำนู่นทำนี่แล้วพี่แจ็คเขาเอา
ยังเห็นกันดีๆอยู่เลยเมื่อกี้
เออ โดนนู่นน่ะ
แป๊บเดียวเงินไล่ออกเลยไงอันนี้คือ
นู่นน่ะ
คือไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วเหรอ
โดนเต้นอะ ใช่พี่
ไอ้เหี้ยเขาออกจริงจังเลยปะเนี่ย
เออก็โดนเส้นนั้นอะใช้ไปทำไงไม่รู้อยู่ๆก็โดนไล่ออกเก่งเลย โอ้
อะไรมึงไปโทษคนอื่นมึงอะทำตัวเองไอ้ควาย
ใช่ผมก็เป็นคนทำไงผมก็ผิดที่ตัวผมเอง
มึงเป็นพี่เด่นว่าไม่ใช่พี่เด่นปะเนี่ย
ผมผิดที่ตัวผมเองจริงๆแล้วอ่ะ
เด่นทเวนตี้วันอ่ะ
ใช่
เด่นโดนที่มัน
มีพี่เด่นกว่าผมอีกเยอะแยะเลย
ใช่เหรอ แต่ตอนนี้เองเด่นสุดแล้วเด็ก
แล้วบนหัวพี่นี่กิฟต์น่ะ
ใช่รออะไรกันวะ เองเรียกเองเรียกดิ
<laughs>
เองเรียกไอ้นี่ว่าพี่เด่น twenty one เด้
โอ้โหหาเรียกยาวพี่
คนหนักกว่าผมอีกพี่
ปากหลามมันเนี่ย
ไม่แต่ตอนนี้เองเด่นสุดแล้วตอนเนี้ยแสงฉายมาแล้วเนี่ย
ไม่
ผมบอกนะพี่คุยกับผิดคนนะตอนนั้นผมซื้อซื้อผมไปคุยกับพี่มาเดียวผมหลุดเลยนะแทบบ้าตอนนั้นนะ
อืม
เอง เองเข้าเองจะกลับได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะพี่ต้องไปคุยกับพี่แจ็คก่อน
จะเอากลับไหมเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้มึง
ต้องไปคุยต้อง
พี่
กลับเนี่ย
ชุบด้วยพี่ โอ้โหไม่ชุบกันอีก
มึงเอาไงต่อชีวิต
ก็
เอางี้นี่ไงอ้อน
มึงเนี่ย
ต้องตามเขาพี่
อยู่นี่
อะไรนะ
อ้อน
ต้อง
รุ่นใหญ่เนี่ย
ถ้าเขาไม่ได้กลับก็
อ๋อกูคุยสามไม่เอาน้องเลย
ยังไม่รู้เลยพี่ ว่าต้องไปทำอะไรต่อ
แล้วมึงอะ มึงจะทำตัวยังไงหลังจากเนี้ย
ขอกลับเข้าแก๊งเนี่ยรุ่นใหญ่ตัดสินใจได้เนี่ย
ผมว่าหาเงินเตรียมตัวไปพี่เผื่อเผื่อได้ทำอะไรสักอย่าง
อือหือ
อยู่อยู่อะไรนะครับ
ใช่เหรอ
เดียวครับ
ใช่พี่ มันต้องได้ทำอะไรสักอย่างอะเงินที่หามา
มันเคยได้มันเคยโดนไล่ออกไหมเนี่ย
ไม่เคยพี่
พี่รู้ไหมมันอายุอะไร
ใช่เหรอ อายุอะไร
อายุสิบหก
สิบห้าเหรอ
สิบหกอยู่มสี่
ใช่เหรอเด็กจัดเลย เด็กสุดในแก๊งไหมเนี่ย
ประมาณนั้นพี่
แต่เสียงมึงแก่เอ้ยเสียงมึงเกินวัยนะ
ใช่พี่
เสียงแตกหนุ่มวัยนะ อยู่แก๊งมากี่เดือนแล้วเนี่ยไอ้ซวย
อยู่ตั้งแต่ขึ้นครอบครัวเซตนั่นเลยพี่เซตเซตใหม่นะผมอยู่ตั้งแต่ครอบครัวเลยต้ง
เออ แล้วตอันเขาไล่อ่ะ
จนตอนนี้ละ
เขาได้คุยอะไรไหม หรือว่าเขาสั่งออกเลย
เขาก็พูดว่าไปเอาเขาก็บอกเออสั่งออกเลยพี่
เออ ไม่ต้องเศร้าหรอก เขาแค่สั่งสอนเฉยๆมึง มึงขอโทษไปยังเนี่ย
ครับผมเนี่ยจะหาเขาแต่เขาไม่อยู่แล้ว
อ้าวแล้วช็อตนั้นยังไม่ได้ขอโทษเหรอ
เอางี้ มึงอยากกลับแก๊งไหมนี่
อยากอยู่ครับอยากอยากครับอยาก
แล้วมึงร้องไห้ไหมน่ะ
ก็เหมือนพี่ไง
มึงต้องซ่อนน้ำตานะช็อตเนี้ย
อะไร
ใช่ผมซ่อนหมดแล้วเนี่ยผมเก็บเรียบมันน่ะซดหมดแล้ว
ไอ้เฮียนี่มันยอกย้อนไปไอ้เฮียสวยชอบยอกย้อน ไอ้เฮีย
อ่ะมึงต้องพูดมึงต้องพูดขอโทษแค่หนึ่งครั้งนะ ห้ามขอโทษบ่อยนะไอ้ตัวย
รับทราบ
เอางี้มึงมึงถ่ายหน้า โอ ซี ตอนนี้ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมพี่พี่พี่อ่านหน้าเองไม่ออกพี่ไม่รู้ไงเองรู้สึกยังไงตอนเนี้ย
<laughs>
งั้นต้องอัดคลิปเลยอัดคลิปหน้า
ไว้ก่อนพี่ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนเลย
อ้าว
เออบางทีเสียงอาจจะเป็นแบบนี้แต่
เอาไอ้เหี้ยกูพูดจริง
เอาไม่เลียว
หน้า
มี
เหรอ
มีมีแต่รูปอะไปเอาที่พี่เซนอะมีแต่รูปอะแต่อย่าไปเปิดนะ
ไม่เอากูอยากรู้ไงตอนนี้ว่ามึงรู้สึกไงถ่ายหน้า
ไม่เอา
โอ ซี มาให้หน่อย
วันนี้มันส่งเซอร์เกินนั่งเล่นเกมชิวๆอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึงรู้ไหมอ้อนมันกูกูกูถามมันเรื่องเรียนมันบอกว่า มันยังไงก็ไหวมันว่า มันเรียนมันเรียนเก่งมัน
เออ เรียนชิวๆพี่
นะ
ใช่เหรอ
เรียนชิว
มสี่มสี่
มึงเพิ่งมสี่เองเหรอ
ใช่ครับ
หัวเลี้ยวหัวต่อ เฮ้ย
ไม่ลาออกเหรอ
ๆปัจจุบันยังชิวอยู่พี่ปัจจุบันยังชิวอยู่
พวกกูเลยลาออกกันหมดแล้ว
เออมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้มึงโดนไล่ออกแกงนะเว้ยก็เรื่องนะที่มึงเรียนตั้งใจเรียนกันไปนะ
โอ้โหผมอยู่แก๊งไม่ออกพี่
มันต้องฟอเว้ย
อ๋อฟอ
แกงมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือต้องให้อะไรมารบกวนไหม
เองดูสุวัสด์เป็นตัวอย่าง
เออยกตัวอย่าง
อย่าขอร้อง
ออกแก๊งตั้งแต่ปอะไรพะ
โอ้อย่าพี่อายคนอย่าพูดเลย
ไม่มันมันมันคือการฟอฟอแก๊งเว้ยเองอ่าเองออกมา
แก๊งอะไรคนเขาจะมองผมพวกไม่มีอนาคตแต่
โอ้โห
โอ้โห
พัดใจเย็นมันเข้าหลายคน
เออ
ชุบกูสิพี่
โอเคพี่
มันชิ่งนะพัดมันชิ่งนะ
เวลาโดนด่ามันเอาวุธมามาด่าผมไปแล้วนะ
โอ้โห
พี่โดนเตะผมเองพี่ผัด
อะไรนะพี่
เอาไหนเนี่ยจะส่งให้ไหมเนี่ย จะดูเนี่ยหน้า
โอ้ย
ยังไงเนี่ย
ให้ดูได้ไหมเนี่ย
ไม่ออกกูอยากรู้ความรู้สึกของ โอ ซี มึงตอนเนี้ย
หน้าดิไม่ได้ยิ้มเนี่ยถ้าถ่ายตอนนี้ยังไงก็ยิ้ม
อ้าวแสดงว่า
ยิ้มอยู่แล้ว
มึงดีใจเนี่ย
เออไม่เลียว อันนี้คือเฟก
คือมึงดีใจเหรอที่ออกแก๊งคืออะไร
ไม่ใช่ผมยิ้มนี่พวกพี่มาให้กำลังใจผมไง
ตอนเก็บดีอ่ะ
ใครให้กำลังใจมึง
อ๋อ
ฮะ
เออ
ไม่ก็มีบ้าง
ใคร
ก็มีบ้าง
ไปซื้อแม่งมั่งไอ้มอน
ไม่กูแล้วอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้รู้อยู่
คือเขาเอาออกแล้วเขาเอากลับได้เลยป่ะล่ะ
มันติดวันเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮียชิงแลนก็ไม่ได้เล่นกับเขาเอายังไงอะเนี่ย
ซ้อมสตีฟดีเลย บ้านสวยเอ้ย
อีกตั้งหกวันไอ้ซวยได้เล่นอยู่แล้ว
มึงไปเป็นที่เด่นถูกจังหวะไง
แต่แต่ทรงเขาไม่เอามึงกลับจริง
ยาว
อย่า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 
งานยาวอะ
อย่าอย่าอย่า
จริง อันนี้ถ้าพูดถึงความจริงอะงานยาว งานยาวกูไม่ได้อะไรนะ แต่งานยาวจริง
เหมือนพี่ไอ้ตัดความหวังมันอะพี่
อย่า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 พูดแบบนั้นอย่าอย่ามันกำลังมีหวัง กูบอกเลยนะทีนี้ขี้มูกติดไม่ไม่ออกเลยนะ
แต่ถ้าให้สุวัสด์ไปคุยให้น่าจะง่าย
มึงคือ
ใช่
คือมึงไปล้อเล่นกับปีศาจเนี่ยติดเวลาไปหน่อยเฮ้ยมึงเห็นอะไรข้างๆกล่องกูไหม
พี่มาดีขอร้อง
อะไรวะพี่
ก็กลัวเหมือนกันนะ
มึงเห็นอะไรข้างๆกล่องกูปะ
ถ้าเองจะไปคุยกับ
เห็นแต่ไอเนี่ยแคร์แบร์อะ
อ่ะพี่เรียกพี่แจ็คกี้ห้วนๆเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยบอกว่า
มึงเป็นไรซวยมึงเงียบทำไม
ไม่รู้ว่าพูดเลยพี่
เป็นไร
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
โอ้ยพี่อ่อน
เองต้องบอกว่าถือว่าผมขอนะพี่เองพูดอย่างนี้สมมติเวลาขอมันอะ
โอ้ไม่เอาผมไว้ก่อน
ซวย ครั้งนี้ไม่ลืมเว้ย
ผมไม่ไม่เป็นไรผมเกรงใจ
ไอ้ตัวแล้วเขาบอกว่าให้มึงตายแล้วไอ้ตัวได้กลับแก๊งอะ
โอ้โห ไว้ก่อนเลย ไม่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากให้พี่เนี่ยแต่ผมว่าไอ้นี่เดี๋ยวผมก็ตายได้
อ่าพี่รักจริงดีก็
ตอนนี้อ่ะ
ไปนะพี่ใกล้นี้ได้โอ้โหเดี๋ยว
เอ้ยกูตายกูตายกูตาย โอ้ยเรื่องไม่รอด
รถไม่นั่งสองไม่เหรอคันมือ
เดอะบอสพี่เหรอพี่พี่ผัดเอ้ยไม่ใช่พี่แฟง
อะไรนะ
เดอะบอสพี่เหรอ
อันนี้นี่คืออะไรเนี่ยพี่แบงค์ อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่ชาย
ก็เขาไม่ต้องการพวกใจปลาซิวใจปลาซ้อย
เออ อันนี้ใจปลาเบิก
อะอะไรปลาบึกอะไร
เอ็มนาจินะครับ ชื่อชื่ออะไรนะพี่
เอาพี่แฟงไม่คุยด้วยอ่ะ
พี่แฟงเออ
เฮียไม่คุยกับเขาอ่ะ
พี่แฟงครับพี่แฟงครับ
จีจีจีบูเอ็มนาจินะครับ
ฮะยังไม่ได้ไปตีสักครั้งเลยครับผม
ตีขึ้นเลยได้อยู่ มีดไว้
เอองั้นหลังรีพี่
ไม่ไม่ใช่
ไอ้ซวยมึงไปอ้อนวอนพี่แจ็คว่ะ ใช่ไหมดิพี่ก็ไม่รู้ว่าเองโดนด้วยเหตุผลอะไรนะพี่เข้ามาพี่ก็รู้ว่าเองออกไปแล้ว
ช็อตติ๊กต็อกไง
พี่เวทบอกอะ
สตาร์ไปห้า
ช็อตอะไรไม่รู้อยู่ๆก็โดนเอาไปอ่ะแล้วให้ก็งงอยู่ฮะกูเหรอที่ต้องไปทำ
แล้วมึงไปทำทำไมไอ้ควายมึงไปทำทำไม
แล้ว
ต้องให้ใครจะอยู่โอ้ยเนี่ยเซตตำรวจเนี่ยโอ้ย
อะไร
พี่ดาวพี่ดาวเคลียร์เลยพี่ดาว
พี่ดาวเคลียร์เลย
เคลียร์เลย
โอ้ยเอาพี่ดาวเคลียร์เลย
รู้รู้พี่ครับ
ครับครับผม
รู้พี่จะขึ้นได้ผมนะ
แต่มันก็ผิดที่ผมไงที่ผมไปทำอ่ะถ้าเขาบอกเฉยๆว่าผมไม่ไปทำมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วมันผิดที่ผมเองแหละ
ต้องรอดู
ที่ผมไม่ทำ
แต่แต่เจอกันหลังนี้นะครับพี่
นะครับ
มันมันมันขอเงินผมมาเนี่ยเกรงใจนะก็ขอบอกเลขไอดีผมไม่ให้ผมโอนเงินให้อ่ะพี่แฟงอ่ะอันเนี้ย
ใช่ หนึ่งหนึ่งเอ้ย
อุ้ย
มึงฟังกูนะว่าหลังบ้านในแก๊งมีมึงเสมอไอ้สุด
เจ็ดเจ็ด
ครับพี่
ยังให้อะไรกูตอนนี้วะ
มึงรีบกลับมาเลยนะ กูจะไปเล่นหน้าบ้านแล้ว กูจะไปไล่ลำแล้ว
คิดไม่ได้หรอ
เออ
เฮ้ยมึงได้ข่าว
training ไหม training ไหม training ไหม
ไปเกียน
เนี่ยไปเล่นแบบ
เอางี้พี่แฟงพี่แฟงเล่นไหม
พี่ออนเอ้ย
ได้หมดได้หมดได้หมด
พี่เวทเล่นไหม
พี่แฟงพี่เวทเล่นไหม
อะไรมึงเป็นไรไอ้ซวย
เล่นไหม
มึงรีบเข้าเออมึงรอจ่อเข้าดีกว่ามึงน่า
ได้ เปิดเพื่อผมออกออกจากพี่แหละผม คิว ยู ที หนีพี่ตรงนู้นเลย
ผมพิ้ว
เล่นไหมผมเหงา
พี่แฟงรู้ไหมผมราชาหิมะนะ
มึงรีบเข้ามาเองนะกูไม่ช่วยอะไรมึงนะกูบอกก่อน
ครับ
มึงมาล่ำเองนะไม่ต้องรอกูนะ
ได้พี่
สีขาวละ
เออ
เออเออ ใจมึงเด็ดเดี่ยวดีวะ
ไม่มีใครช่วยผมได้เอาต้องทำเองอะ
ไอ้มันก็ไม่ใช่กูละ
อ่ะ ใช่เขาให้ให้มาหมด